รีวิวบ้านใหม่ของพี่นัตตี้มีอะไรบ้างไปดูสวนโครงการให้มาสวนเนี่ยคนสวนค่ะ
คนสวนหน้าเธอแต่งตัวไม่น่าเขาเลย
ประตู digital door lock สแกนนิ้วก็เข้าบ้านได้แล้ว
เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้วะเปิดหน่อยเข้าไม่ได้นี่อะไรอ่ะ
ก็นี่ไงระแนงเอาไว้บังบันได
ไหนอ่ะบันได
ก็นี่ไงก่อนหน้านี้มันเป็นบันไดแต่เขารู้สึกว่ามันทำให้บ้านไม่สวยเขาไม่อยากให้เห็นเขาก็เลยทัก SPC Daniel Thailand ไปให้เขามาติดระแนงให้บ้านสวยเลยทุกคน
เฮ้ยเธอแข็งแรงดีนะ
ใช่เธอเป็นไม้ระแนงติดง่ายมากเขาติดหลายจุดเลยนะเธอทั้งห้องเก็บของห้องเก็บรองเท้า
ว้าวติดได้หลายจุดเลยยากไหม
ไม่ยากเลยเธอเขามีโฟร์แมนเข้ามาประเมินให้และที่สำคัญนะของเขาว่าติด2วันก็เสร็จละ
SPC Daniel Thailand เขามีพื้นด้วยนี่
ก็ทั้งพื้นบ้านเขาทั้งระแนงเนี่ยก็เป็นของ SPC Daniel Thailand หมดเลย
เดี๋ยวเขาติดพื้นกับไม้ระแนงบ้างดีกว่าไหนอะจะพาดูบ้านตรงไหนอีก
ไปดูห้องไอโนปะล่ะ
ได้หรอไม่ดีหรอกมั้งเกรงใจน้องโอ้ห้องโนดีอ่ะมีไม้ระแนงสีดำด้วยโคตรแมน เฮ้ยขับอะไรอ่ะเฮ้ย
คือถ้าเราอยากให้ห้องนอนสวยขึ้นหรือว่ามีมิติมากขึ้นก็ติดไม้ระแนงเพิ่มได้เอาไว้ให้นาโนเธอแขวนกีตาร์โค้ชจะมีกีตาร์มีรูปตรงนี้เต็มไปหมด
ไม้ระแนงของดาเนียลเขามีหลายสีหลายเนื้อให้เลือกทำให้การแต่งบ้านสนุกขึ้นเลยอ่ะอยากได้บ้างอ่ะอิจฉานาโน
เธอก็ทัก SPC Daniel Thailand ไปซิไม่แพงคุณภาพราคาดี ยังพาทัวร์บ้านไม่ครบไว้รอดูคลิปเปิดบ้านเต็มๆใน YouTube นะ